สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ครับผม นี่ก็ พามาดูแปลงหญ้าครับผม แปลงหญ้าที่ควานได้ซื้อ คนในหมู่บ้านครับผม โอ้สูงสวยครับผมหญ้าสวยมาก ครับผม ขอขอบคุณคุณแม่ FC ครับ นี่ครับแปลงหญ้า ครับ แน่นมากครับผม มาก ที่ ครอบครัวน้องสมโชคครับผมไลฟ์สดก็ เพื่อเป็นทุนมาซื้อแปลงหญ้าที่นี่แหละครับ ครับ แน่นมากสูงมากครับ ก็เยอะครับผมเยอะมาก ครับควานก็ ตัดครับผม นี่ ได้กินเวลาหนึ่งครับ ได้กินเวลาหนึ่งครับผม <coughs> แบ่งเขตให้แล้วครับ เจ้าของก็แบ่งเขตไว้ให้แล้วนี่ครับถึงนี่ ก็เยอะอยู่ครับผม ก็หญ้าแน่นมากครับหญ้าหนามากเลย นี่ครับ สูง ครับวันนี้ก็พาควานรักครับผมมากับควานรักแล้วก็น้องหวายครับ น้องหวายสวัสดีครับคุณแม่ FC แล้ว
สวัสดีครับ
นี่ครับ น้องหวายมาช่วยคุณพ่อทำงานครับ ก็วันนี้ที่บ้าน น้องสมโชคครับผม มี ไลฟ์สดครับ มีไลฟ์สดครับผลไม้ ผลไม้ครับผมเพื่อสมทบครับเป็นทุนสมทบกองกฐินครับผม กองกฐินเข้าวัดบ้านม่วงงามครับ กองกฐินเข้าวัดบ้านม่วงงาม ขอคุณแม่ FC ท่านใดครับมีความประสงค์ก็ อยาก ทำบุญครับผม อยากทำบุญครับ อยากทำบุญก็เชิญได้เลยครับผม วันนี้ที่บ้านน้องสมโชคครับผม เพื่อไลฟ์ คะแนนที่ได้ก็เป็นสมทบกองกฐินครับผมสมทบกองกฐินทำบุญครับ คะแนนที่ได้ก็ทำบุญครับ วันนี้ ที่บ้านน้องสมโชคมีผลไม้ครับผม ก็เพื่อช่วยสร้างวัดครับผม สร้างวัด สร้างศาลาครับผม กองกฐินครับ เข้าวัดบ้านม่วงงาม เข้าวัดบ้านม่วงงามครับผมคุณแม่ FC ท่านใดมีความประสงค์อยากจะช่วยอุดหนุนผลไม้ครับผมที่บ้านน้องสมโชคครับ ที่บ้านน้องสมโชคก็เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยครับ เดี๋ยวควานก็กลับแล้วครับวันนี้ ได้หญ้าแล้ว <coughs> นะครับ หนึ่งคันแล้วก็กลับได้แล้วครับ ฝากแม่ๆ ด้วยครับผม แม่ๆ ครับ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านครับผม ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านครับ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้บ้านน้องสมโชคครับ จนให้พวกเรามีคะแนนครับผม มีคะแนนเพื่อมีคะแนนซื้ออาหารให้น้องช้างครับผม ก็อยู่ใกล้ๆ อยู่ในหมู่บ้านเราเองครับผม ก็ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านครับ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่าน ก็ถึงเวลาจะกลับแล้วครับผม ถึงเวลากลับแล้ว <coughs> น้องช้างรอแล้วครับ <coughs> ก็เยอะอยู่ครับผม ได้เยอะอยู่ ฝากแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยครับผม คุณแม่ FC ท่านใดอยากจะช่วยสมทบครับผม กองกฐิน เข้าวัดบ้านม่วงงามครับผม วัดบ้านม่วงงาม เป็นวัดของบ้านควานเองครับผม วัดในหมู่บ้านควานครับผม ก็สมทบกองกฐินครับ ฝากแม่ๆ ด้วยครับผม เข้ามาช่วยอุดหนุนผลไม้ที่บ้านน้องสมโชคด้วยครับผม ครับผม สวัสดีครับ